มาดูเจ้าฟอนเทียกันต่อนะครับท่านผู้ชม ก็หัวฉีดใหม่ได้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แสงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ มันมีแสงเข้า แสงแดดเข้านะครับ คือลมมันยังมาไม่ถึงนะครับ เราต้องรีบนะครับ ข้างหลังเราเมฆฝนใหญ่มานะครับ ตอนนี้หัวฉีดประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูที่ เอ่อ เอ่อหน้าปั๊มนะครับ จะมาดูซีลแกนปั๊มนะครับ เราตั้ง mark มาที่ตัว Z นะครับ เนี่ย มันจะมี mark Z นะครับ เห็นกันไหมครับ มันถ่ายลำบากหน่อยนะครับ นี่นะครับ มันจะมี Z อยู่ในจานใหญ่จะเป็น Z สองตัว อยู่ในตัวนี้จะเป็น Z หนึ่งตัวนะครับ เราก็หมุนน็อตตัวเมียเบอร์สิบเก้าออกนะครับ แล้วก็ใช้ตัวดูด ดูดตัวนี้ไม่แทบจะไม่ได้ดูดนะครับ มันคือน็อตก็หลวมนะครับ น็อตก็หลวม แล้วก็เอาออกง่ายมากเลย แบบว่าผมใส่เข้าไปยังไม่ได้ขันน็อตอะไรเลย แค่ประกอบเฉยๆโยกๆมัน มันก็หลุดออกแล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เราดึงออกง่ายๆเลยทำไมมันง่ายจังเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเอากับแย่มือเข้าไปนี่เอาออกได้ไหมนี่ อ้าวนี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู mark นะครับ นี่นะครับ นี่ mark Z เห็นกันไหมครับ มันมีไฟมันก็เลยเงาสะท้อนใส่อ่ะเอาเป็นว่า mark Z ก็พอนะครับทีนี้เรา เราก็มาดูกัน ว่าซีลมันเสียหายไหมนะครับ ก็ซีลก็ยังอยู่ดี แกนปั๊มก็ถือว่าแน่นนะครับโยกได้นิดเดียวอ่ะนะครับ เดี๋ยวดูริมก่อนริมจะหล่นไหมกลัวนะครับ กลัวริมหล่นนะครับ อ่ะริมเขาแน่นอยู่นะ ทีนี้เดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดออกให้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปเอาผ้าก่อนนะครับ ตอนนี้ได้เช็ดออกสะอาดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ สะอาดแล้วนะ เราจะไม่เปิด เราจะไม่เปิดไฟแฟลชนะครับ ทีนี้ผมจะทดสอบอะไรให้ดูนะครับ เขาใส่ปั๊มติ๊กมานะครับ เขาใส่ปั๊มติ๊กมานะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดสวิตช์ให้ปั๊มติ๊กทำงานนะครับ อ่ะ นี่เสียงปั๊มติ๊กทำงาน ทีนี้ท่านผู้ชมมาดูอะไรตรงนี้นะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ตอนปั๊มติ๊กทำงานเนี่ยน้ำมันดันออกเลยนะ เนี่ย ผมถึงว่าเขาใส่มาทำไมนะครับใส่ให้มัน อืม อ่ะเดี๋ยวปิดไว้ก่อน อ่ะ ทีนี้ก็ เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชม น้ำมันโซล่าลงเครื่องเนี่ยนะครับมันเกิดจากปั๊มติ๊กดัน ดันเข้าปั๊มโซล่านะครับแล้วก็ดันไม่หยุดเลยนะ มันก็รั่วนะครับมันรั่วออกซีล ปั๊มหน้าเนี่ยนะครับตรงข้างหน้านี่นะ คือเราไม่สตาร์ทมันก็ถ้าเปิดสวิตช์ทิ้งไว้มันก็ดันอย่างเดียวนะครับ น้ำมันก็ลงเครื่องอย่างเดียวนะครับ คือ ถ้ามันสตาร์ทยาก นะครับ หรือยังไงก็ถอดปั๊มหัวฉีดไปเช็คเลยดีกว่านะครับไม่ต้องมาใส่ไอ้ตัวช่วยอย่างนี้นะครับใส่ตัวช่วยอย่างนี้นี่ เอ่อมีโอกาสที่ จะเกิดอุบัติเหตุนะครับนี่ดีนะครับที่น้องเขาขี่ไปแบบ แบบถนนโล่งนะ คือเครื่องตอนที่มัน overrun นะครับถนนมันโล่งนะครับมันไม่มีรถวิ่งสวนไปสวนมานะครับรถไม่แออัด ถ้าหากเป็น เอ่อเป็นพื้นที่ที่รถติดแออัดนี่อันตรายนะครับ นี่ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนซีลตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ เอ่อ เดี๋ยวจะถอด นะ เราก็จะ ใช้ไขควงจิกออกน่าจะได้อยู่นะครับผมยังไม่เคยเปลี่ยนนะเป็นครั้งแรกที่ทำงานอย่างนี้นะครับครั้งแรกนะครับ เออ ประสบการณ์ผมอาจจะไม่สูงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมก็มีที่ปรึกษาที่ดีอยู่นะครับ ที่ปรึกษาใน ละแวกนี้นะครับ เขาก็เป็นช่างใหญ่นะครับคือมี ที่ปรึกษาเป็นช่างใหญ่นะครับเขาก็แนะนำเราได้นะครับ อ่ะทีนี้ก็ เดี๋ยวจะถอดซีลนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ เอาซีลออกได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเราต้องเอาผ้ายัดไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้น เดี๋ยวเครื่องมือจะหล่นเข้าไปข้างในนะครับ ซีลนี่ตัวเก่าครับ วิธีเอาออกก็คือ สกรูตัวยาวๆนะครับ ต่อเข้าไปแล้วก็หมุนแล้วก็ เอา คีมล็อกหรืออะไรก็ได้นะครับ ดึงออกมานะครับตัวนี้ผมใช้ ค้อนถอนตะปูเลยนะครับ นี่ตัวใหม่ครับ ใส่กาวบางๆนะครับไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่เราจะใส่ เนี่ยเราก็จะใส่ตัวใหม่เข้าไป ตัวใหม่นี่ฟิตเปี้ย รู้สึกได้เลยว่ามันแน่นนะครับ ตรงซีลมันนะ ตัวนี้มันกรอบหมดแล้วนะครับเนี่ย หน้ามันก็ มนแล้วคือมันไม่เป็นเหลี่ยมแล้วนะครับ มันหมดอายุนะครับ อ่ะ ไหนล่ะ เราก็จะใช้ลูกบล็อกนะครับ ลูกบล็อกตัวยาวๆเนี่ยสวมเข้าไปอย่างนี้นะครับสวมเข้าไปอย่างนี้แล้วเราก็จะเคาะอ่ะถือ ถือให้หน่อยโปรดิวเซอร์ ไปยืนฟังผมแนมเห็นบ่
แนมเฮ็ดหยัง แนมเฮ็ดหยัง
นี่เห็นมองสีเคาะซีนเขานี่ ก็บ่ชัดเจนแห้งกว่าใดดอก
บ่เห็นดอก
ให้พี่น้องเบิ่งพอสังเขปเอา
เห็นแต่มือเพิ่นติเต็มหูอยู่น่ะ
<laughs> อืมอ่าเราก็จะ เคาะค่อยๆเคาะเข้าไปครับ เคาะแล้วก็ดูเรื่อยๆนะครับ นี่เข้าข้างเดียวเห็นไหม อืม อืม ตัวนี้เสมอตัวนี้เสมอ เสมอ เสมอแดง อ่ะ จมนิดนึงจมนิดนึงจมนิดนึงจมอ้าวโอเค เขาก็มีบ่าของเขานะครับ ให้ท่านผู้ชมดูดีๆ นี่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ เจ๊ไปเปิดปั๊มติ๊กดิ
เปิดความคิด
เปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ เอ่อบ่ต้องสตาร์ทเด้อเปิดแบบว่าเบิ้งเบิ้งหน้าปัดหน้าจอมันขึ้นไฟแดงบ่ เออนั่นแหละ อ่ะพอปิด เปิดไหม อ่ะ อ่ะ ไม่มีรั่วแล้วนะครับไม่มีรั่วแล้วนะ ก่อนจะเปลี่ยนซีลอ่ะเปิดสวิตช์ปั๊มติ๊กปุ๊บมันจะรั่วเลยนะครับทีนี้ปั๊มติ๊กนี้นะครับผมก็จะ ตัดระบบทิ้งนะครับไม่ใช้นะครับ ผมจะตัดระบบทิ้งเลยนะครับเพราะว่าน้ำมันไม่รั่วนะครับดีไม่ดีอาจจะรั่วเพราะเพราะเราใส่ปั๊มติ๊ก ก็เป็นได้นะครับ อ่ะทีนี้ก็เหลือประกอบเฟืองนะครับ ประกอบเฟืองก็ Mark Y Mark Z ไอ้ Mark Z ไอ้บอกผิด Mark Z นะครับตามที่เราเคยถอดนั่นนะครับก่อนจะถอดแล้วก็หมุนเข้ามาให้มัน ตรง mark อยู่แล้วนะครับตอนประกอบก็เหมือนเดิมเลยครับใส่ลิ่มก่อนแล้วก็ใส่เฟืองขันน็อตล็อกแล้วก็ปิดฝาหน้านะครับตอนประกอบอาจจะไม่ได้ทำให้ดูแล้วนะครับ ก็ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็คอยติดตามในคลิปต่อไปอีก ที่ ก็คือตอนที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ให้ดูการเปลี่ยนซีลนะครับ การเช็คการเปลี่ยนซีลนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปต่อไป จะให้ดูตอนสตาร์ทเครื่องครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะไว้ติดตามในตอนต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ไปแล้วครับ